จะไปตัดข้าวโพดแล้วไปด้วยไม่ได้ด้วยค่ะจะเตะพ่อโดยสิอ้อนอ้าวหนูอยากไปด้วย โอ้อยากไปด้วยนั่งอ่ะนั่งสวยๆก่อน นั่งสวยๆก่อนโอ้นั่งสวยๆแบบนั้นค่ะ นั่งสวยๆทำแบบนั้นนะคะแม่แม่ FC หัวใจแตกสลายอีกแล้ว หัวใจแตกสลายรอบที่3แล้วค่ะ
ก่อนไปชมความน่ารัก ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้น้องจูเนียร์ด้วยนะคะ
เดี๋ยวสิไปกวนแม่เด้ ไปคุณแม่จะไปกินน้ำก่อน
โอ้ยแม่ดีดี
โอ้
โอ้นี่ไหม
เอาเอา
เช็คบัตร ว้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ยังนั่งกลางวิวเลยเนี่ย
อุ้ย พี่จูเฮ็ดหยังอ่ะอาแม่สิควมตะกาละ สวัสดีค่ะแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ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  สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเลย
จูมานี่เร็ว
สวัสดีค่ะ
เห็นยังคุณแม่เห็นยัง คุณแม่ธันวากินน้ำค่ะ
หมดเดีย
ว้าย คุณแม่ธันวากินน้ำ อร่อยไหมคะ วันนี้น้องจูมาทักทายแม่ๆค่ะหลังจาก ฝนตกหลายวันไม่ได้ลงคลิปเลย พี่จูเห็นยังโอ้ยว่าหันจะคล้องกับกินแล้ว อยู่ทางโอ้ย จูขี้ดื้อ
กินยาง กินยังนี่
ยัง โอ้ย
โอ้ย
เอา
โอ้ยนอนครับวันนี้ละ
ยังไม่ได้นอนค่ะวันนี้ ยังไม่ได้นอน
โอ้
<laughs>
โอ้เอว
อุ้มหน่อยอุ้มหน่อยอ่ะอุ้มหนูหน่อย
โอ้ไม่ได้แล้ว
พ่อจ๋ามาแล้วอุ้มหนูหน่อยโอ้ยอ้อนพ่อให้อุ้ม
เอามา
พ่อจ๋าอุ้มหนูหน่อย
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย วันนี้ไม่ค่อยร้อนค่ะแม่แม่ FC เพราะว่ามันครึ้มๆมืดๆมาอีกแล้วบรรยากาศวันนี้
ว่าตา
นี่ค่ะ
มานะ
บรรยากาศวันนี้
เอามากลางให้พอ ลงมากลาง
ฮะ
มา ไปเก็บปลาไป
นี่พ่อจ๋าได้อะไรเนี่ย
มะปาง ไปเก็บมะปางบ้านไม่หลวงวางไม่
อุ้ยอุ้ย
โอ้ยอะไรเนี่ย
กินมาปังไว้
สวัสดีค่ะคุณแม่นัชชา
ว้าย
เข้ามาให้กำลังใจเรื่อยๆเลยสวัสดีคุณแม่ FC ทุกๆท่านนะคะว้ายโอ้ยพ่อจ๋าได้อะไร เอา คุณแม่ธันวาแบ่งแม่ธันวาด้วยเอา
ตา
มัมมัม
โอ้
พี่จูเพิ่นสิแย่งไปคนเดียวปานเพิ่นมีแขวได้เด่น
ดูฟันหน่อยดูฟันหน่อยดูฟันหน่อย
ไหน
ดูฟันหน่อย ทางนี้ทางนี้
ไหนฟันคุณแม่
อ่ะ
อาม อู้ยอร่อยเลย
อ่ะอุ้ยจู
ให้พี่จูในจังหน่วย
อ่ะ
วันนี้พ่อจ๋าได้มาปลางมาฝากค่ะ พี่จูกินอะไรฮะ
อ่ะ
พี่จูกินไม่เป็นค่ะ
อ่ะ อ่ะปะ
โยนทิ้งแล้ว
อ่ะ อ่ะดู
คุณแม่กินดีกว่าวิตามินซีให้คุณแม่
อ่ะ
อืม นี่ค่ะ โอ้ย
อ่ะ ข้าก่อนสวัสดีข้าก่อน
สวัสดีค่ะก่อนแล้ว
ข้าเสียง
โอ้
ว้า
ย ป้อนเร็วๆเลยพ่อจ๋า
จ้าเสียงเสียง เสียงเสียงปากปาก
<laughs> ให้พี่จูหน่อยสักชิมสักลูกหน่อยมันอร่อยเหมือนมะม่วงที่ชอบไหมชิมดูอันนี้หวานนะพี่จู
เป็นญาติลูกที่ล่ะ
<laughs>
มาจ้าจ้า เสียงเบาๆเสียงเบาๆ เสียงเอาจ้าเสียงเสียงเสียง โอ้ย
ป้อนเร็วๆเลยป้อนเร็วๆเลย
โอ้
<laughs> พี่จูคนกินมาเป็น พี่จูโยนทิ้งไปลูกหนึ่งแล้วค่ะ ไม่มีฟัน
เอาเลย
อ้าวอ้าว วันนี้จะไปเที่ยวไหนกันนี่ฮะ แม่ธันวาจะพาไปเที่ยวไหน อ้าว ยังไม่หมดอีก
ดีกินมาไหนได้หลัง
ให้เพิ่นซิมในจักหน่วยเวลาให้แล้วก็โยนถิ่มคือเก่าเด้ คุณแม่อ้าปากรอแล้วค่ะเร็วๆแบงค์อ้าปากรอนานแล้วนะ
เดี๋ยวก่อน
โอ้
อ่ะ
ดูค่ะ คุณแม่ธันวานี้อ้อนไม่แพ้ลูกเลยไม่ต้อง แม่ FC ไม่ต้องสงสัยนะคะว่าพี่จูความอ้อนนี้ได้ใคร
เอาเลย
ดูค่ะ
อี ดี โอ้ยคนมาอาบน้ำ มีอะไรมาอาบน้ำไม่มีข้าวอาบน้ำ
วันนี้ ปล่อยโซ่แต่ก็ไม่ออกไปนะคะ ไม่พาลูกออกไป เพิ่นว่าพี่จูกินนมเม็ดได้ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
รอให้
เฮ้ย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 
พี่จู โตกว่านี้อีกนิดนึงค่ะ สัก 5-6 เดือนก่อน ช่วงนี้ยังแม่ควานยังไม่ค่อยอยากให้กินอะไรเยอะกลัวจะท้องเสีย จะไปไหนล่ะ ว้าย ยับถังหน่อยมาให้เพื่อนในแบ่ง ขยับถังเล็กให้พี่จูหน่อย
อ่ะพี่เอาทางหน่อยอ่ะอันนี้
นั้นถังตัวนั้นนะ เนี่ยถังตัวเนี้ย สิกินหรือสิย่างน้ำแม่นี่ เอา ไปค้นหาอะไรดูสิ มีของกินไหมแถวนี้ แถวนี้มีของกินไหม
มา เอ๊ะ
ดูค่ะ
มา โอ้ย อย่าให้แม่กับลูกกินนะ
อ้าวเดินตามพ่อจ๋าแล้วอ้าวเจอมะม่วงเดินตามพ่อแล้วค่ะยับไปอีก ดูพี่จูเจอมะม่วง
อันนี้ของแม่นะคะอันนี้ของแม่
พ่อจ๋า พ่อจ๋านี่ของจู
นี่อันนี้ของจูหนุ่ย
ดูค่ะ ชอบมะม่วงชอบมะม่วงหวาน
โอ้ย
ๆว้าย
ทำไมไม่กิน
ดูค่ะอันนี้มะม่วงจูนะ ได้คำหนึ่งไปละ
โอ้ยกิน
แสบบ่
โอ้ยของลูก ให้ลูกกินแน่
คุณแม่เหลือไว้ให้พี่จูบ้าง พี่จูเคี้ยวไม่ทัน คนละครึ่งหรอ โอ้ยอร่อยอร่อยไหมคะ พี่จูอร่อยไหม เต็มปากเต็มคำเลยเดี๋ยวพ่อจ๋าจะไปขนข้าวโพดมาให้ก่อน
เดี๋ยวฝนจะตก ถอย
เดี๋ยวกลัวฝนตกรถขึ้นมาไม่ได้กลัวถนนมันลื่น
ถอย ย่าถอยอ่ะ
อ้าวอ้าวกวน กวน
โอ้ยด่ากันนะ เอ้ย
นะคะ
ถอย
กวนพ่ออีกแล้ว พ่อจ๋าให้จูไปด้วย
ถอยทำไม อุ้ยเสียงยังไงอุ้ย
ดูค่ะ
โอ้ย
<laughs>
ยัง
ไปเอาของกินมาอีกเขาว่า
หมดแล้วเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมันอยู่
แม่ธันวาบอกว่าแบงค์ไปเอาของกินมาอีก
เอาทางนี้เอาเลย
อ้าว ขี้แตกแล้ว
โอ้
กินทั้งวันขี้ทั้งวันค่ะ
โอ้ย โอ้
คุณแม่ธันวานี่
เดี๋ยว
โอ้ยเล่นน้ำเขาก่อนคุณขอเล่นน้ำ โอ้วิ่งตามพ่อ จะไปด้วย
โอ้ ไปน้องรถจัง
โอ้ยอยากไปกับพ่อค่ะพ่อจะไปเอาข้าวโพดแล้ว
ไปกระโปดก่อน
จะไปตัดหญ้าแล้ว
มันกระโปดก่อนไปน้ำบอก
หนูจะไปยังไงนี่ฮะ
ให้ห้องแก้วกันห้องนี้แห้งแบกหงาไหมห้องแก้วกันห้องแก้วกันจุกจุกกัน จุกจุกกันไปจุกจุกกัน ไปห้องแก้ว
เล่นกับพี่น้อยปะพี่น้อยเล่นเป็นเพื่อนจูหน่อยอุ้ยอุ้ย
โอ้ย
พี่น้อยเล่นเป็นเพื่อนจูหน่อย
ไป
อุ้ยอุ้ยอุ้ย พี่น้อยวิ่งหนีแล้ว เล่นหน่อยแล้วหน่อยมานี่นะ อุ้ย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  อุ้ยนานได้ถุงมาอีกแล้ว ดู พี่น้อยไม่กล้าเล่นด้วยค่ะ ดูตาอีน้องหมาชื่อพี่น้อยนะคะ
พี่น้อย พี่น้อยนิด
พี่น้อยนิด อ้าวอ้าว เฮ้ยเฮ้ย พ่อจะได้ไปตัดข้าวโพดไหมวันนี้ถ้าหนูจะวิ่งตามนี่
เว้ย
ฮะ
อมมาปางเลยดิ
พี่น้อยวิ่งหนีไม่คิดชีวิตเลยค่ะ พี่จูก็อยากเล่นด้วย
ไปน้ำบอก รถไปยังไงเลย
เอา เอาขาเบิ้งเบิ้งขา แน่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 
โอ้
แน่
โอ้
โมโหให้พ่อแล้วพ่อไม่ให้ไปด้วย ขอบคุณค่ะ พ่อจ๋าบอกว่าจะไปตัดข้าวโพดแล้วไปด้วยไม่ได้เดี๋ยวค่ะจะเตะพ่อดูสิอ้อนอ้าวหนูอยากไปด้วย โอ้อยากไปด้วย อ่ะนอนนอนนะรอนอนก่อน เอเอก่อนแล้ว มันบ่ถึกมอง มันต้องแบบ ได้นั่งตักน้ำเห็นบ่ต้องได้นั่งตักด้วยค่ะ ยังไม่เข้าที่เข้าทาง
จะแห้งเลย
เอา
โอ้ย
เอาไม่ยับไม่ยับไม่
โอ้ย โอ้ย
อ่ะนอนนอนนอนไป
นั่นล่ะ ไปตัดกระโพดแล้วอุ้ยไผ่ นี่ เมื่อกี้วันนี้
รอเพิ่นนอนก่อน ก่อนพ่อจ๋าจะไปพ่อจ๋ากล่อมจูนอนก่อนนะ ถ้างั้น โดนดีดเดอร์ขาหลังนั่นน่ะ กำลังจะย่อนั่งอยู่เดี๋ยว
ไปก่อน
เพิ่นบ่ยอมเด้
โอ้ย
ดูค่ะไม่ยอมเอา ไม่ยอมให้พ่อไปอีกเอา
โอ้ย
เหยียบมะปางทิมแล้ว
โอ้ย
มะปางก็ไม่กินนี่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 ไม่ให้จูไปด้วยเหรอ
โอ้ย จะท้าจะบอกมักติด
แม่ขวัญยังไม่ได้เตรียมอาหารเลยค่ะเพราะว่าถ้าไปแต่ละทีต้องได้เข้าไปในอำเภอค่ะ ฝนตกหลายวันไม่ได้เข้าไปเลยค่ะ โอ้อยากไปด้วย อยากไปกับพ่อจ๋าด้วย โอ้มีเด็กงอแงค่ะอยากไปด้วย
ไปบ่ลูก
โอ้ เอเอก่อน โอ้ย
เบิ่งกันเบิ่งอะบายเบิ่งพุ่งอย่างของเลยนี่
ดู
ฮะ
<laughs> ดูขา เบิ่งขาเบิ่งเอา
จับไปของหลัก
เอาเอา อุ้ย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 สิไปเตะพ่อปานนั่นก็บ่ได้แล้ว
ได้ดิ ไปดิ
เพิ่นเครียดนะ
โอเคป่ะ
เออ ดูค่ะ
โอ้ย
โกรธพ่อจ๋าแล้วพ่อจ๋าไม่ให้ไปด้วยเอ้าทำยังไงทีนี้
โอ้ ย โอ้ย
เฮ็ดจังใดบัดนี้เอ้า
โอ้ย
เฮ็ดจังไดเขาบ่ให้ไปนำ โอ้ยหัวใจแตกสลายค่ะ หัวใจแตกสลาย พ่อจ๋าจะไปตัดข้าวโพดหัวใจแตกสลายอันนอนก่อน <laughs> ไม่เป็นอันจะกินจะนอน ขอบคุณค่ะขอบคุณแม่แม่ FC ที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะขอบคุณทุกท่านมากๆค่ะ
ลีน้อยเลย
พ่อควานชื่อพ่อควาญแบงค์นะคะชื่อพ่อควาญแบงค์น้องจูเนียร์อายุ3 เดือนกว่าแล้วนะคะ วันที่19จะถึงนี้ก็4 เดือน คุณแม่ธันวาก็อายุ15 ปีค่ะ ยืนมองอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆกลัวพี่จูเล่นแรงโอ้ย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 
อย่านอนอย่านอน เอา นี่มีเอาแล้ว
เบิงเบิง
โอ้ย
เบิงเบิงเป็นผู้หญิง
โอ้ยตดอีก
ตบแตกอีก ดู นั่งยังไงให้โลกจำเอา นั่งอ่ะนั่งสวยๆก่อน นั่งสวยๆก่อนโอ้นั่งสวยๆแบบนั้นค่ะ นั่งสวยๆทำแบบนั้นนะคะแม่แม่ FC โอ้ยนั่งสวยๆก่อนอ้อนก่อน ทำยังไงเขาไม่ให้ไปด้วย
ไปเด้อคนดื้อเนาะ
โอ้ย
ไปแงะไปงะ
เดี๋ยว
บังไว้บัง
เอา
นิสัยเสียแล้วดิ
<laughs> กันพ่อไว้แล้ว พี่น้อยพี่น้อยเล่นเป็นเพื่อนจูเน่
บ่ไปจะเอาหญ้ายังให้มัน
พี่น้อยบอกว่าไม่เอาแน่แน่แน่จะไปไล่พี่อีกละ <laughs> หัวใจแตกสลายได้นี่แม่นยังเด้ โอ้ยเขาบ่ให้ไปน้ำเฮ็ดจังได
ไปเด้อ
พ่อจ๋าไม่ให้ไปด้วยหัวใจแตกสลาย หากินอยู่นี่ก็พอแล้ว โอ้ยเขาบ่ให้ไปนำเฮ็ดจังได เศร้าเลยค่ะ เศร้าเลย เศร้าไม่มี <laughs> บ่มีแหงยาง ไม่มีแรง
อ๋อ
โอ้ยดูค่ะ หัวใจแตกสลายอีกแล้วหัวใจแตกสลายรอบที่3แล้วค่ะ